โอ้กล้องนี่สุดยอด
หางล็อก
สุดยอดเลยกล้องนี่
ครับเกิดอะไรไอหางมันหมุนเองนะครับผม
หามุนเองนะครับ
ไม่รู้เป็นไร
เล่นเล่นหนักไปครับ
เล่นหนักกันปึ๊บไป
หรือว่ากลัวอะตอม
สงสัย โอ้ยหางเหมือนตอนนั้นเลย นี่หางเหมือนตอน
หางเอ๋อครับ
หางเหมือนตอนที่ว่าเสียบแบบปุ๊บมันจะเป็นนะครับ อันนี้คือเหมือนกันกับตอนนั้นเลยนะครับ โอ้
โอเค
รีเปลี่ยนกล่อง